วันที่ เก้าถึงสิบสอง กรกฎาคมนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ของ Youpik นะครับ เป็นมาตรการชวนเพื่อนช็อป Youpik Choice เนี่ย แจกเพิ่มสูงสุด เก้าพันหกร้อย บาทเลยนะครับ เราไปลองดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับบอกว่า มีเวลาจำกัดนะครับ คือ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็คือ สี่ วันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผ่านไป หนึ่ง วันแล้วนะครับ เหลืออีก สาม วันนะครับ สิบ ชั่วโมงกว่านะครับ สี่สิบแปด นาที สามสิบห้า วินาทีนะครับ ได้รับรางวัลเพิ่มยังไงนะครับ ก็คือเวลาที่เราแนะนำ Youpik Choice นะครับ เราก็จะรับเพิ่มด้วย เช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเราโปรโมทนะครับ สาม ชิ้นเนี่ย เราจะได้รับเพิ่มอีก สามร้อย บาทต่อวันนะครับ ห้า ชิ้นก็เป็น ห้าร้อย บาท เจ็ด ชิ้นก็เป็น เจ็ดร้อย บาท สิบ ชิ้นก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าทำสี่วันเนี่ย สูงสุดก็จะรับได้ถึง สี่พัน บาทเลยนะครับ จำกัดจำนวนคือ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง คนตลอดแคมเปญนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนะครับ รางวัลพิเศษนะครับ อีก เก้าพันหกร้อย บาท ก็คือใครที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ รับเงินรางวัลที่ได้คูณ สอง เท่าไปเลย แล้วก็อันดับสองนะครับ เงินรางวัลคูณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อันดับสาม เงินรางวัลคูณ หนึ่งจุดสาม เท่า อันดับสี่ถึงหก เงินรางวัลคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็ถ้าชวนจนเลื่อนเป็นซูเปอร์เนี่ย เงินรางวัลที่ได้ก็คือคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ชวนขึ้นเป็น Ultimate เลยนะครับ ก็คือได้เงินรางวัล หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณไปเลย ส่วนหัวหน้าทีมนะครับที่เป็น Ultimate นะครับ ก็รับไปด้วยนะครับ ถ้ามีลูกทีมนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย รับไป หนึ่งหมื่น มีลูกทีมอันดับสองนะครับ รับไป ห้าพัน มีลูกทีมเป็นอันดับสามนะครับ รับไป สามพัน แล้วก็มีลูกทีมอยู่ในอันดับ สี่ถึงหก นะครับ รับไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเริ่มชวนกันได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างสินค้านะครับ สินค้าเนี่ย สินค้าใหม่ๆเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวแรกนะครับ เป็นนาฬิกา Smart Watch นะครับ เป็นนาฬิกา อ่า ดูแลสุขภาพนะครับ วัดชีพจร ตัวที่สองนี่เป็น power bank เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ มีบลูทูธ หูฟังไร้สายนะครับ อ่า มี แซ็กเลดี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ครบเซตความงาม มีชุดทำครัว หก ชิ้นนะครับ มีไดร์เป่าผม อ่า ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะครับ ดูแลสุขภาพ มีนาฬิกา มีที่ชาร์จแบต แล้วก็ฆ่าเชื้อสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ อ่า มีปิ่นโต ชุดปิ่นโตไฟฟ้า อ่า ตัวนี้เป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ มีนาฬิกาเนี่ยนะครับ ลองมาดูนะครับว่าสนใจตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็เอาตัวนั้นไปโปรโมทได้เลยนะครับ เพียงแค่เรากดแชร์ลิงก์นะครับ ไปที่ Facebook นะครับ แล้วถ้ามีเพื่อนคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อสินค้าเนี่ย เราก็จะได้สมาชิกใหม่ร่วมทีมนะครับ แล้วก็ได้คอมมิชชั่นด้วยนะครับ อ่า อันนี้ของผมเนี่ยดูนะครับ เห็นคอมมิชชั่นไหมครับ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสามเก้า เลยนะครับ Youpik ให้คอมมิชชั่นเยอะมากๆนะครับ โอเค สำหรับคนที่สนใจนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Youpik นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สมัครนะครับ ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ผมมีกลุ่มสอนงานนะครับใน Facebook แล้วก็ใน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวพอใครสมัครนะครับ ผมจะพาเข้ากลุ่มแล้วก็สอนงานเบื้องต้นให้นะครับ คู่มืออะไรเนี่ยเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ